สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมพามาชมเลื่อยยนต์ตัวหนึ่งครับ ชินไดว่า สามหกศูนย์ นะครับ เบนซิน สองจังหวะ สามสิบหก ซีซี ตัวนี้เป็นตัวจับหลัง มีอุปกรณ์ให้ครบนะครับ มาพร้อมกับบาร์ สิบหก นิ้วโล่เอ้ยโซ่หนึ่งทับสี่นะครับ ตัวนี้มันตัวหลุดประมูลนะครับ พี่ประมูลไป สองพันห้าร้อย นะครับ แต่ว่าปัญหาของพี่ก็คือดึงหนัก ตัวเนี้ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน เดี๋ยวใครซื้อผมเอา สองพันเจ็ดร้อย รวมส่งนะ สองพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนว่า เวลาไปถึงพี่เนี่ยเลื่อยรุ่นเนี้ยมันจะดึงหนักอยู่แล้ว เพราะมัน สามสิบหก ซีซี นะครับ สามสิบหก ซีซี ก่อนอื่นให้ให้ฟังเสียงก่อน อ่า สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตำแหน่งนี้ อ่า สตาร์ทดู เร่ง ดับเครื่อง ดึงใหม่ นะครับ เนี่ยเอาไว้เผาถ่าน อ่ะ ประมาณนี้นะ <coughs> น้ำมันโซ่ไหลนะฮะ ปกติ ทีนี้พี่สังเกตดีๆนะครับ ตัวเนี้ยมันไม่มีตัวแยกน้ำมัน พอไม่มีตัวแยกน้ำมันเนี่ย การเติมน้ำมันไปครั้งแรกอ่ะ พี่จะต้องดึงหลายทีนิดนึงกว่าน้ำมันมันจะกระดึบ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 เข้ามาถึงคาร์บูเรเตอร์นะครับ มันจึงรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเครื่องตัวนี้มันติดยาก ต่างกันกับตัวที่รุ่นใหม่ที่มันปั๊มแยกฟิตฟิตฟิตมันจะดึงไม่เกินสามที ตัวเนี้ยมันอาจจะดึงเหมือนคล้ายๆเลื่อยสตินนะครับ คือถ้าคนเล่นเลื่อยรุ่นเก่าๆเนี่ยเป็นมวยหน่อยก็จะจะเข้าใจว่ามันจะไม่มีระบบแยกน้ำมัน มันจะดึงแป๊บนึงอะจนน้ำมันขึ้นมา พอมันติดแล้วปุ๊บก็ติดง่าย พอน้ำมันเข้าระบบแล้วก็ทีเดียวติดนะครับ โดยรวมแล้วคือสวยเครื่องแน่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอุปกรณ์ของแถมมัน นะครับ ตัวนี้เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ นี่ก็อุปกรณ์ของแถม เป็นโซ่หนึ่งทับสี่นะครับ โซ่ก็ยังเหลือเยอะเลยนะครับ มีขายนะครับ อนาคตมีขายนะครับ ไม่ต้องกังวลใจนะครับ อ่า นี่ อ่ะ เบาๆ แบ่งกันไปใช้ สองพันเจ็ดร้อย รวมส่งนะคุณผู้ชมนะ สองพันเจ็ดร้อย รวมส่ง อ่า ชินไดว่านะครับ ที่บ้านก็ใช้รุ่นนี้อยู่พี่ มันคล่องดี แต่ว่าเราต้อง เราต้องเข้าใจมันด้วยนะ เดี๋ยว คนซื้อต้องเข้าใจด้วยนะว่ามันไม่มีปั๊มแยกน้ำมันนะครับ มันไม่มีปั๊มแยกก็คือมันจะส่งผลตอนที่สตาร์ทครั้งแรกเลย พอเดินทางไปถึงพี่เนี่ย เติมน้ำมันเนี่ยพี่จะต้องดึงหลายทีหน่อย แต่มันไม่ถึงสิบครั้งหรอกนะครับ กว่าน้ำมันมันจะเดินทางไปถึงคาร์บูเรเตอร์ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะ เดี๋ยวคนเล่นไม่เป็นก็จะจะ เอาขายให้คนเป็นดีกว่า ขายให้คนเป็นดีกว่า มันไม่แพงอยู่แล้วนะครับ ราคา สองพันเจ็ดร้อย รวมส่งเนี่ยมันขาดทุนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นราคานี้จริงๆที่ประมูลไปในวันนั้นนะครับ เราก็แบ่งกันให้ อ่ะ เผื่อใครสนใจนะครับ นี่นี่เลข serial number ก็อยู่นี่ นะครับ สวัสดีครับ